สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้จะเป็น high grade นะครับ ไม่ได้บอกสเกลนะ เป็น high grade เฉยๆนะครับ ก็คือโชมาชินริวจินมารุนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเสร็จมานานพอสมควรนะฮะ แล้วก็ดองรีวิวไว้นะครับ ตัวนี้เป็น high grade กล่องใหญ่นะครับ จากในซีรีส์ของริวจินมารุนะฮะ อาวุธมีเพียงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวดาบนะครับแล้วก็หางผมไม่แน่ใจเป็นอาวุธหรือเปล่านะครับ ดีไซน์นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้โดยรวมนะฮะ เป็นดีไซน์มังกรนะครับ ก็คือดูจากไหล่ด้วยนะฮะ ไหล่นี้เป็นรูปของมังกรนะครับ อ่ะขอเล่าตรงนี้เลยแล้วกัน ก็รายละเอียดนะครับ ในการแยกสีนะครับ ผมว่า ค่อนข้างโอเคนะฮะ ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่จุดเท่านั้นที่เป็นสติกเกอร์ แต่ว่าถ้าเป็นดาบเป็นสติกเกอร์ เรียกว่า 50% เลยแล้วกันนะ ที่เป็นสีทองเนี่ย ก็สติกเกอร์หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงปลายเท้านะฮะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ นอกนั้นถือว่าแยกสีมาดี แน่นอนสติกเกอร์ดวงตาเป็นสติกเกอร์นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะฮะ จุดขยับทั้งหมดนะครับของตัวโชมาชินริวจินมารุกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของตัวโชมาชินริวจินมารุเนี่ย ถ้าในเรื่องของหางอย่างเดียวนะครับ ความยาวของหางก็จะอยู่ที่ราวๆ 26 เซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลด้านข้างกล่อง ถ้าใครได้ดูในส่วนของตัว Speed Build ก็จะเห็นนะครับว่ามันคือการร้อยเรียงนะครับของเส้นลวดนะครับ ตั้งแต่ตรงแกนตรงนี้เลยนะครับ มาจนถึงปลายหางนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด 8 ปล้องนะครับ รวมข้างบนที่เป็นตัวต้นนะฮะก็เป็น 9 นะครับ ตัวปลายนะครับก็จะเป็น 10 ก็จะมีทั้งหมด 10 ปล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถบิดไปมานะครับ แล้วก็ขึ้นลง นะครับ ของส่วนหาง แล้วก็ส่วนปีกไหล่นะครับ ถ้ากางแบบกางอย่างเนี้ย โอ้สุดจอเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 30 เซนนะครับ ก็น่าจะ 30 เซนกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราจะหุบนะครับ ตามนี้ และอย่างที่เห็นนะครับว่า ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเทอะทะนะครับสำหรับในส่วนของโชมาชินริวจินมารุเนี่ย ก็แน่นอนในเรื่องของจุดขยับมันจะต้องติดตามดีไซน์นะครับ ทีนี้ตอนต้นคลิปชมไปในเรื่องของการแยกสีมา ให้ดูกันแล้ว แต่ทีนี้ถ้าดูจาก ด้วยตาเปล่าจะเห็นได้ชัดกว่า ดูในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่า ก็จะเป็นเรื่องคลื่นต่างๆนะครับ เพราะว่า อันเนี้ย เป็น part ชิ้นใหญ่นะครับ คลื่นพวกนี้เราก็จะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการหล่อมาไม่สมบูรณ์ ซึ่งมันไม่ใช่นะ มันเป็นคลื่นนะครับ ก็คือเป็นแบบ ขั้นตอนในการหล่อชิ้นส่วนเนี่ย มันทำให้เกิดแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดมากนะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของกรงเล็บที่เป็นตัวไหล่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเลย อย่างตรงนี้ก็จะมีคลื่นนี่เราพอจะมองเห็นเห็นไหม ไม่ใช่รอยแตกหรืออะไรนะ มันเป็นคลื่นของการหล่อพลาสติกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เรียกว่าอะไรดี หูหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือตรงเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าจากข้างเนี้ยมันไม่ได้เป็น ชิ้นที่เต็มๆ มันเป็นชิ้นที่มีรอยเว้านะครับ คือถ้ามาระดับราคาประมาณ 1,600 1,700 เนี่ยก็น่าจะ ทำดีกว่านี้หน่อย ไม่ควรมี ตัวที่จะต้องไปทำอุดขัดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะตรงไหล่ก็เป็นเหมือนกันนะครับ part ชิ้นไหล่เนี่ยมันขยับแยกชิ้นนะฮะ นี่ ขยับแยกชิ้น ตัวปีกไหล่ก็เปิดขึ้นได้นะครับ อย่างนี้ ตัวหัวก็หมุนได้ไปมานะครับ ก้มขึ้นก้มลงนะฮะ โยกไปมา นี่ ด้านในดวงตาก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ ด้านใน พวกนี้แยกสีมาอย่างดี ตรงบางส่วนที่จะเห็นว่าผมเหมือนติดไม่เข้าเนี่ย คือมันติดได้ตามนี้เลยนะ เนี่ย จะมีรอยเหมือนแบบประกบไม่สนิท ใช่ แต่จริงๆมัน สนิทแล้วแหละ แต่ผมกดไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ในเรื่องของ จุดหนึ่งที่ ไม่ชอบเลยก็คือ บางอันเนี่ยจะเป็น แกนล็อกตัว C นะครับ แล้วก็ตรงเบ้าเนี่ยก็เป็น เบ้าจอยกลมๆแบบนี้เลยแทนนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆเขาทำได้ดีกว่านี้ แต่ทำไมเขาใช้ เป็นเบ้าเป็นแบบ PC แทนนะฮะ แล้วก็เวลาขยับเนี่ยมันจะขยับแบบงงๆหลายจุดนะ ขยับแบบงงๆหลายจุดมาก ซึ่งตรงนี้จะต้องขยับจากด้านในนะครับ แล้วก็เป็นเบ้าหมุนจากตรงนี้ แล้วก็ข้อศอกเนี่ย ไม่ใช่ข้อศอกดิ ข้อศอกก็แหละ <laughs> มันก็จะขยับเป็นแบบแกนล็อกตัว C อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวไหล่เนี่ย มันจะสามารถ ดึงเข้าดึงออกได้อีกนะครับ จากตรงนี้ จะสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เพื่อที่จะประกอบท่าเป็นแบบท่าถือดาบแบบมือคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือมันเป็นหัว หน้าอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยชิ้นขาเลยนะครับ มันไม่มีช่วงของเอวนะฮะ ด้านหลังจะเป็น1ชิ้นที่เป็นชิ้นก้นนะครับ แยกสีมาตรงนี้นะครับ ในส่วนของจุดขยับขาเนี่ย มันจะเป็นขยับขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่ แล้วก็บิดไปด้านหลังนะครับ บิดมาด้านข้างนะครับ แล้วก็ หมุนนะฮะได้ตามนี้นะครับ ติดดีไซน์ ตัวเข่านะครับ ขยับได้เท่านี้นะฮะเนี่ยเท่านี้เลยนะเข่าเนี่ยได้แค่นี้นะฮะติดดีไซน์ แล้วก็มาเป็นตัวเท้านะครับ แล้วก็ขึ้นลงขยับได้แค่นี้จริงๆนะติดดีไซน์ เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเกยกันนะครับ ระหว่างชิ้นเหมือนกระบังเท้านะครับ กับชิ้นเท้าเนี่ยมันเกยกันนะฮะ แล้วก็เป็นตัว PC นะฮะ ต่อด้วย PC อย่างที่เห็นในคลิปเปิดกล่องนะครับว่า PC มีถึง 4 แผงนะที่เป็น PC 7 PC กลมนะฮะ ก็จุดขยับมันก็ประมาณนี้ครับ มันไม่ได้มีอะไร ที่ซับซ้อนหรืออะไรนะฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ เอา part อาวุธดาบนะเอาให้ยืนให้ได้ก่อน คือมันจะไปติดในส่วนของหาง part อาวุธดาบนะครับ ก็จะเป็นตัว G-Will Sticker ทั้งหมดนะครับ ที่จะเป็นตัวเล็ก 4 ชิ้นนะฮะ แล้วตัวกลมใหญ่ 2 ชิ้นนะฮะซึ่งเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นอกนั้นจะเป็นสติกเกอร์นะครับ นี่ สติกเกอร์หมดเลยนะตรงนี้ก็สติกเกอร์ อันนี้ผมเอามือติดไว้นะครับในส่วนของมือที่ถือดาบ ก็ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะสำหรับตัวนี้นะ นี่อ่ะ ถือดาบอะไรประมาณนี้จัดท่า action ตัวมือลืมพูดถึงนะครับ มือจะมี 3 แบบนะก็คือมือถือดาบนะครับ มือแบ แล้วก็ มือกำนะครับ จะมีทั้งหมด 3 คู่นะฮะที่ให้มา แล้วก็ ในส่วนของการตัดเส้นร่องลายอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีให้น้อยนะครับ ข้อดีนะครับในเรื่องของการแยกสีนะครับก็คือดีเลยแหละนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ในเรื่องของจุดขยับ คือก็เป็นในซีรีส์ของ วาตารุอะเนาะ มันก็ขยับได้ประมาณนี้ฮะ ก็คงไม่ได้มีอะไรหวือหวาไปกว่านี้ แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้มันก็คือเป็นแบบดีไซน์เหมือนมังกรนะครับ และที่แถมให้มาในซีรีส์ของ อันนี้นะครับก็คือตัวของ Action Base นะฮะ ในส่วนของตัวแขนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นใสสีเขียวนะครับ ซึ่งมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยรวมนะฮะจุดขยับถือว่ายังเป็นการออกแบบที่แบบติดดีไซน์อยู่ ในเรื่องของตัวหางบอกเลยว่าหางมีน้ำหนักมากนะครับ มีน้ำหนักมากเลยทีเดียวในการใส่ของตัว Action Base ก็ต้องวางองศาให้ดีๆนะครับ ในเรื่องของ Post Action ตัวนี้เอาจริงๆ ถือว่าทำได้น้อย ก็น่าจะมีอยู่ 3 ท่าก็คือในท่าของปกตินะครับ ท่าของถือดาบมือเดียว แล้วก็ท่าของถือดาบแบบมือคู่แบบนี้นะครับ ซึ่งในการทำออก action ตัวนี้มันจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ ในส่วนของหางผมว่ามันน่าจะมีหลุดบ้างนะครับ เพราะว่าตัวปลายหางไม่ได้มีการล็อกอะไร ไม่ได้เหมือนตัวต้นหาง ต้นหางมีการล็อกพันด้วยของตัวเส้นลวดของตัวเขาเองนะครับ ในเรื่องของชิ้นพลาสติกนะครับ ตามที่ได้บอกไปในเรื่องตรงนี้ มันเป็นพลาสติกที่ชิ้นใหญ่ในการฉีดสีมันก็เลยเกิดคลื่นนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อาจจะเข้าใจผิดว่า มัน เป็นข้อผิดพลาดเนาะแต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติของการฉีดสีลงพลาสติกอะไรประมาณนี้ และนี่ก็คือรีวิวแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับของตัวโชมาชินริวจินมารุในสเกลของ high grade นะครับเป็นตัวล่าสุดที่ทาง Bandai ได้ออกมาแล้วก็ได้ดอง จนเอามาทำรีวิวในวันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,600 ถึง 1,700 นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านที่เพื่อนๆจะซื้อหากันได้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับถือว่าโอเคนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับสติกเกอร์ก็มีอยู่ไม่กี่ส่วนนะตามที่ได้บอกไปส่วนใหญ่ก็คือตรงปลายเท้านะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สติกเกอร์ดาบนะครับ โอเคคร่าวๆตามนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับสำหรับรีวิวคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม